ลูกค้าด้วยนะ
สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามากินส้มตำกับ ไก่ทอด เนื้อกับ น่องนะครับ <coughs> ผักแก้มวันนี้มี ใบต้งโอมาต้นนึง มันเหี่ยวๆหน่อย กับชะอม แล้วก็มี ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นแครอทหรือว่าเป็นมะละกอที่จะสุก เดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่าครับ มา โอ้พริกอยู่แท้ ซีเผ็ดบ่นี่ อ่า เดี๋ยวเรามาลองก่อนเลยครับ เล่นกินไก่เล่นก่อน ทำเองนะครับ ทำเอง <coughs> ไม่ได้ไปซื้อตลาดครับ ฝนตก เลยไม่ได้ไปไหนเลย มีที่ไหนฝนตกบ้างครับ เนาะ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ
อืม
เอามากินส้มตำทั้งหน่อย
ดูแลตัวเอง
ส้มตำเราก็ตำเอง เพราะวันนี้เราก็ไม่รู้เราจะกินอะไร เราก็เลยมาตำส้มตำกิน ในวันฝนตก ก็ใช้ได้อยู่ครับ มาชมฝีมือตัวเองด้วย ทำกินเองครับ นักเลงพอ อืม กินกับไก่ทอดก็เข้ากันดีนะครับ มันไม่มีไก่ย่างครับ เลยต้องเป็นไก่ทอด เอามาลองกันครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรครับ มันอยู่ในตู้เย็นครับ ผมก็เอาออกมากินมากิน อืม มันคือแครอทครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็น มะละกอที่กำลังจะสุกเนาะ ของมันอยู่ในตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นกินได้ เพราะมันมีของในตู้เย็นมันเลยกินได้ ทำโอ๊ะๆเลยครับ ใหญ่ไป มีใครกำลังกินข้าวอยู่ไหมครับ อืม แบบ อืม มีไข่ต้มด้วย แกะก็ ไม่สวยแล้วครับ
ตัวเขาว่า
ฝนตกไปไหนไม่ได้เลย